Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่นหรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิว แทน Moderoid Shinkalion 800 Tsubame ครับ ว้าว ลาย Shinkalion ออกมาอีกแล้วครับมาเจ้าตัวนี้เป็นตัว Tsubame นะฮะนี่ เห็นไหม ตัวนี้อลังการกว่าตัวที่แล้วนะตัวที่แล้วยังเรียบๆนะครับ เจ้าตัวนี้ มีปีกนกมาให้ด้วย นี่ดูข้างหลังครับ เห็นไหม อาวุธของ Tsubame เนี่ยจะเป็นธนูนะครับแล้วก็มีปีกนกมาให้ด้วยสวยตรงปีกนกนี่แหละแล้วมีเขาสามารถ เปลี่ยนช่วงบนของหุ่นตัวที่แล้วนะครับ นี่ มาเล่นกับหุ่นตัวนี้ได้นะ มีสลับสับเปลี่ยน part ได้นะครับ นี่แล้วก็บอกว่านี่บางชิ้นส่วนนะครับ นี่ลงสีมาให้เลย ดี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 แต่ที่ผมชอบเจ้าตัวนี้เนี่ย ตรงความอลังของปีกเขานะครับมีปีกแสงให้ด้วย ผมว่าโอเคสวยเลยล่ะ อ่ะเอาเป็นว่าเราไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดดูงานพลาสติกข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับเอาละครับ เรามาเปิดกล่องเจ้า Tsubame กันเลยดีกว่านะครับ เปิดยังไงเนี่ยขอเบิกอาวุธก่อน อึบ นี่ มีตรงนี้1จุดนะฮะ ต้องขอบอกเลยว่า งานของ GoodSmile Company อ่ะกล่องเขาอะ มันแอบไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ อึบ อึบ ด้านนี้ นี่ที่บอกว่าแอบไม่ค่อยแข็งแรงคือมันไม่เป็นรูปกล่องเหมือนของกันดั้มนึกออกปะที่มันเป็นกล่องกับฝาบนฝาล่างแต่อันเนี้ยคือตรงเนี้ยมันหลุดโป๊ะก็ไม่มีอะไรแล้ว มันไม่เป็นกล่องแล้วไงครับ ที่ผมบอกกล่องมันไม่แข็งแรง เวลาเปิดระวังระวังหน่อยนะครับไม่งั้นได้เทกระจาดกันมั่งมา อย่างแรกที่เจอเลยก็คือคู่มือการประกอบนะครับ นี่ artwork ก็เหมือนหน้ากล่องเลย แล้วก็ เกลียดสติกเกอร์ครับ เยอะมาก ขอบอกจริงเยอะจริงๆเนี่ย เอาจริงๆนะตัวเนี้ยต่อไม่ยากนะแต่เสียเวลาตรงแปะสติกเกอร์เนี่ยแหละครับ แล้วก็ฐานครับ มีฐานมาให้ด้วยดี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  มา ถุงแรกเป็นชิ้นส่วนสีแดงครับ นี่ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนสีดำครับ ตัวงานพลาสติกสีแดงมันออกเป็นแดงหม่นๆนะเห็นไหม อยากให้มันเป็นแดงแดงแดงจังเลยอ่ะแต่ว่ามันแดงหม่นๆนะฮะแต่ว่ามีลงรายละเอียด detail มา ดีเลยแหละ แต่ละชิ้นนะครับมี detail ของมัน มา ถุงที่2น่าจะเป็นส่วนปีกนะครับนี่มีลงสีมาให้ด้วยเห็นไหมนี่แอบลงสีขาวมาเห็นไหม แล้วก็อันนี้เกราะสีขาวนะครับนี่ เห็นไหมตามโบกี้เนี่ยก็ลงสีมาเลยนะครับ เบาสติกเกอร์ลงไปได้หน่อยนะฮะมาถุงต่อมาเป็นปีกแสงครับนี่ สวยดีนะปีกแสง แล้วก็อีกอันนึงเป็นชิ้นส่วนใสครับคิดว่าน่าจะเอาไว้เล่นกับ part ของธนูนะครับ มาถุงต่อมาเป็นโครงด้านในครับสีเทานี่อันนี้น่าจะเป็นโครงช่วงตัวนะฮะ ด้านหลังน่าจะเป็นจอยครับจอยข้อต่อนะ ประมาณนี้ แล้วก็ถุงต่อมา อันนี้เป็นถุงสีขาวครับ น่าจะเป็นช่วงแขนละมั้งอันนี้นะไม่มั่นใจ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงขาครับนี่ นี่แล้วก็ถุงต่อมา เป็นธนูครับนี่ อ๋อธนูตอนแรกผมคิดว่ามันพับได้นะมันพับไม่ได้นะมันกางอย่างนี้ตลอดเลยนะ แต่ลงสีมาให้นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนสีเทาครับมีมืออันนี้น่าจะเป็นช่วงขาอันนี้น่าจะเป็นช่วงเท้านะครับ แอบนี่เห็นไหมปลายเท้าที่เขาลงสีมาให้ด้วยเห็นไหมปลาย เบาแรงลงไปได้หน่อยนะครับแต่ก็ ยังติดสติกเกอร์ยับยับอยู่เหมือนกันอ่ะเหนื่อยตรงติดสติกเกอร์นี่แหละถุงสุดท้ายครับนี่เป็นชิ้นส่วนสีเทา แล้วก็เกราะที่น่าจะเป็นช่วงปีกนะครับ หมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแอบเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้เราควรจะแกะมานับแผงกันหน่อยดีกว่าไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคู่มือแป๊บนะครับ ชึบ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  ชึบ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 มา นับ แผงกันดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แผงสติกเกอร์1แผงครับ นี่เวลาต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็ นี้อันนี้เป็นตัวเป็นวิธีติดสติกเกอร์นะฮะ คือเจ้าตัวนี้นะผมบอก trick ก็ไว้ก่อนนะครับก็คือเวลาเราประกอบไปเนี่ยสมมติเราประกอบตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มานั่งดูนะครับหันกลับมาดูด้านนี้ว่าตรงช่วงตัวมีแปะสติกเกอร์ตรงไหนบ้างนะครับระหว่างการประกอบเขาจะไม่มีบอกนะว่าเราจะต้องแปะสติกเกอร์ตรงไหน คือถ้าต่อเสร็จแล้วมาแปะสติกเกอร์ จากการที่เคยประกอบมาแล้วแล้วแปะสติกเกอร์ทีเดียวเนี่ย ค่อนข้างยุ่งยากกว่าประกอบทีละส่วนแล้วมาแปะสติกเกอร์ครับอันนี้เป็น trick นะครับ trick ง่ายๆนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปประกอบเจ้าซึบาเมะให้เป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้วงานเขาจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลย ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ต่อเจ้าซึบาเมะเสร็จแล้วนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆอ้าวเฮ้ยสวยอยู่นะ มันไม่ได้มาเป็นตัวโล่งๆเหมือนตัวไฮยาบุสะนะครับตัวแรกนะตัวนี้มีปีกข้างหลังมาด้วยนี่ปีกข้างหลังนี่มันสามารถกางได้ด้วย นี่ เท่เลยแหละแล้วมันจะมี effect part ปีกใสมาให้ด้วยนะ นี่ effect part ปีกใสที่เอาไว้เล่นกับปีกข้างหลังนะครับตอนนี้ผมยังไม่ ตัดนะฮะเพราะว่าผมกลัวมันหาย <laughs> ผมกลัวทฤษฎีหลุมดำนะครับ แล้วที่สำคัญเจ้าตัวนี้มันสามารถถอดเปลี่ยนเล่นกับตัวฮายาบุสะได้ด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะเปลี่ยนให้ดูนะครับส่วนจุดขยับเจ้าตัวนี้ ขยับได้ดีมากขยับได้เยอะมากเหมือนตัวฮายาบุสะเลย ซึบาเมะนี่โอเคครับขยับเหมือนกันเดะเลยจุดขยับดีมากครับผม มีข้อควรระวังอะไรไหมข้อควรระวังไม่มีครับมีอย่างเดียวก็คือการแปะสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เจ้าตัวซึบาเมะตัวนี้ให้มาค่อนข้างเยอะนะฮะให้มาค่อนข้างเยอะเลย มี trick ก็คือสมมุติว่าเราต่อแขนเสร็จเนี่ย เราก็ไปดูอีกทีหนึ่งที่ด้านหลังนะครับว่า มันให้แปะสติกเกอร์ตรงไหน ค่อยๆแปะไปทีละส่วนต่อส่วนไหนเสร็จก็ไปดูว่ามันมีสติกเกอร์ไหมอย่างนั้นจะง่ายกว่าต่อเสร็จทั้งตัวแล้วไปไล่แปะนะครับเพราะบางจุดเนี่ยมันอยู่ในส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันซ้อนทับกันอย่างเงี้ยเราต้องมานั่งรื้ออีกถ้าเราแปะไปทีละส่วนอย่างเงี้ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเร็วขึ้น อันนี้เป็น trick ของผมนะสำหรับคนอื่นยังไงผมไม่รู้นะครับของผมทำอย่างนี้นะ ตัวนี้ข้อเสียอย่างเดียวคือสติกเกอร์เยอะครับเยอะจริงๆเยอะมาก แปะปวดตาเลยอะ แต่โดยรวมออกมาแล้วก็สวยครับ ยิ่งมี detail ปีกข้างหลังมาเนี่ยโอเคว่ะสวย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 หรือว่าผมแพ้ปีกก็ไม่รู้นะ <laughs> มาดูกันว่าเจ้าซูบาเมะเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเป็นอาวุธเป็นธนูนะ นี่ อันนี้เป็นธนูพับไม่ได้นะครับ แต่มันมีลูกเล่นเขาเรียกอะไรเปล่งแสงนี่อย่างนี้ แล้วมี part ให้เปลี่ยนก็คือ นี่เป็นธนูแสงนะครับ อย่างนี้ นี่ก็คือถอดตัวนี้ออกแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป แล้วก็หัวธนูแสงนี่ เห็นไหมเอ่ยนี่ ก็คือถอดหัวนี้ออกแล้วก็เอาหัวนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้แค่นั้นเอง แล้วก็มือให้มือมา2แบบนะครับ ก็คือมือกลางนิ้วนะครับ เห็นไหมมันเล็กมาก มือกลางนิ้วนะ ให้มาคู่หนึ่ง แล้วก็มือถือธนูนะครับ นี่ ไม่ต้องถอดเปลี่ยนนะใช้ได้เลย ให้มา ข้างหนึ่งครับ แล้วก็ฐานนะฮะพอเวลามันกลางปีกเนี่ยเจ้า มันชื่ออะไรวะ ซูบาเมะเนี่ยจะยืนไม่ค่อยอยู่นะครับ ควรเล่นกระฐานนะฮะแต่ผมชอบนะเขาให้ฐานมาฐานมันเท่ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ที่สำคัญพอเวลาเราถอดเจ้า ฮายาบุสะมาเล่นกับเจ้าซูบาเมะตัวนี้นะฮะก็คือถอดเปลี่ยนช่วงบนว้ายล้มถอดเปลี่ยนช่วงตัวนะครับเนี่ยถอดเปลี่ยนช่วงตัวช่วงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวของฮายาบุสะมาใส่นะครับ ก็จะเปลี่ยนเข่าข้างหน้านะฮะโดยใช้เข่าอันนี้ใส่แทนนี่ แปะที่ตัว ฮายาบุสะนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าซูบาเมะเขาก็ให้มาเท่านี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้าซูบาเมะเนี่ยถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน Moderoid Shinkalion 800 Tsubame จากค่าย GoodSmile Company ตัวนี้สำหรับผมนี่ยกโป้ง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 ให้เลยทำไมนะหรอ ประกอบง่ายไม่ยุ่งยาก ประกอบเสร็จเท่ครับ จุดขยับดีเยี่ยมเลยครับ เสียอย่างเดียวของมันคือสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์มันชิ้นเล็กและเยอะมาก ปวดตามากเลยนะ ไม่เหมาะสำหรับคนแก่นะเนี่ย <laughs> หยอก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 คือ มันมีบางส่วนที่เขามีสีมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงามควรจะแปะสติกเกอร์ที่เขาให้มาให้ครบนะครับ มันจะสวยงามยิ่งขึ้น โดยรวมผมชอบนะต่อดิบแปะสติกเกอร์สวยครับ ใช้ได้เลย จุดขยับของเขาดีเยี่ยมอยู่แล้วแล้วก็ ที่สำคัญมันมีปีกแสง <laughs> ตัดสินใจซื้อเพราะปีกแสงนี่แหละ <laughs> อ่ะเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับ เคยต่องานนี้ไหม หรือไม่รู้จักงานนี้เมาส์มอยหอยสังกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยเอาละครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือพาไปไลฟ์ที่ไหน จะได้เด้งให้ดูก่อนใครเลย ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูแลตัวเองวนไป take care yourself นะครับ กินน้ำกันเยอะๆ กินของร้อนๆ ช้อนเราเองสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆ ดูแลตัวเองกันวนไป เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน <laughs> เอาละครับ ไปละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิผมจะเอาอะไรมารีวิว ไปละ บ๊ายบาย Hobby Bear.